ป้า
จ๋า
ป้าอ่านหนังสืออะไร
หนังสือพระนะ พิธีธรรมเนียมสงฆ์
ถ้าอย่างนั้น ป้าก็ต้องไปวัดบ่อยอะสิ
ก็ไปบ่อยเหมือนกันอ่ะ
งั้นป้าก็ต้องเป็นคนใจบุญสินะ เอ๊ะ แล้วทำไมป้าถึงมีลูกเป็นโจรน่ะ
ไม่รู้สิ
นี่ป้า ป้า
ฮะ
ป้าช่วยบอกเสือมืดทีได้มา บอกให้ปล่อยฉันไปเถอะ แล้วเรื่องค่าไถ่อ่ะค่อยมาคุยกันทีหลังก็ได้นะ
ป้าไม่กล้าพูดอ่ะป้ากลัว
อืม ป้า เสือมืดเขาจับคนมาเรียกค่าไถ่บ่อยไหม
ไม่บ่อยอะไม่บ่อยอะ
แล้วเขาเรียกค่าไถ่คนละเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้เขาสิ
เออ แล้ว เขาให้เงินป้าครั้งละเท่าไหร่
ก็ไม่แน่นะ บางทีก็สองร้อย
สองร้อยบาทเท่านั้นน่ะ
เออ
เสือมืดเนี่ยขี้เหนียวแม้กระทั่งแม่ตัวเอง เออ แล้วพวกกับข้าวที่กินกันอยู่ทุกวันเนี้ย ป้าไปซื้อมาจากไหนอะไกลไหม
ป้าไม่รู้หรอก เสือมืดอะเขาจ่ายมาแล้วก็ป้าก็เป็นคนทำ
แล้ว แล้วป้าเคยออกไปพ้นจากป่านี้บ้างไหม
ไม่ไม่เคยไม่เคย ป้าไม่รู้จักทางซะด้วยซ้ำสิ
อ๋อ นี่เสือมืดไม่เคยพาป้าไปไหนเลยเหรอ
จ้ะ
อ๋อแล้วแล้วถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นมาอย่างเช่นเสือมืดถูกตำรวจจับไปป้าไม่ต้องอยู่ในป่าที่ตลอดไปเหรอ
ก็เป็นอันว่าถึงที่
อืม อืม แล้วป้าไม่อยากให้เสือมืดกลับตัวเป็นคนดีบ้างเหรอ ป้าจะได้ไม่ต้องมาลำบากอย่างเงี้ย
เออ ตายชักร้อนแล้ว นี่ป้าจะไปอาบน้ำก่อนนะ หนูอยู่นี่นะ
ป้า
จ๋า อ่ะหนูอ่านหนังสือพระต่อ
ป้า
จ๋า
ป้าไปอาบน้ำที่ไหนอ่ะ
ก็ในบ่อนั่นไง
บอกคุณคุณเนี่ยเหรอ
เออ เวลามันขุ่นนะ เสือมืดนะก็ใช้ลูกน้องเขาไปตักที่ลำธารนะจ๊ะ
อืมค่ะ
อืม
เอ๊ะลำธารที่ไหนจ๊ะป้า
โอ้ยนี่อยู่ตรงนี้นะมันไม่ไกลหรอก หนูถามทำไม
อ๋อ คือฉันอยากอาบน้ำอะจ้ะเนี่ย มันเหนียวตัวสกปรกไปหมดแล้วอ่ะแล้วอยากซักผ้าอยากซักเสื้อที่ใส่มาด้วยอ่ะ ป้าพาฉันไปนะ
ไม่ได้อะ เดี๋ยวหนูหนีฉันไป คนแก่นะวิ่งตามคนสาวไม่ทันหรอก
โธ่ป้านี่ ฉันไม่คิดหนีป้าหรอกนี่นะถ้าฉันจะคิดหนีนะตอนนี้ฉันวิ่งไปซึ่งซึ่งหน้าจ้างให้ป้าก็ตามฉันไม่ทันหรอก ฉันอยากไปอาบน้ำจริงๆนะ เนี่ยฉันไม่ได้อาบน้ำมาหนึ่งคืนกับอีกหนึ่งวันแล้วนะป้า ก็ป้าบอกเองว่าลำธารไม่ไกล ป้าพาฉันไปนะ
ไม่ได้หรอก เดี๋ยวเสือมืดรู้เข้าป้าโดนแน่เลยเชียว
เราก็แอบไปสิอย่าให้เสือมืดเขารู้รีบไปนะรีบไปรีบกลับครึ่งชั่วโมงก็ทันเสือมืดเขายังไม่กลับมาตอนนี้หรอกนะ
หนูอย่าหนีฉันแน่นะ นะ งั้นฉันอนุญาตให้ไป
ฉันสัญญาจ้ะ ฉันไม่คิดหนีวันนี้หรอก ป้าลงมาว่ายน้ำด้วยกันสิจ๊ะเย็นเย็น
โอ้ยไม่ละป้าว่ายน้ำไม่เป็นเดี๋ยวก็จมน้ำตายเปล่า
อ๋อไม่จมหรอกจ้านี่มันไม่ค่อยลึกเท่าไหร่หรอก <laughs> เนี่ยนะถ้าที่นี่เป็นที่เที่ยวโดยที่ไม่ได้จับตัวมาก็ดีอ่ะ อืมอืม
หนู ป้าว่าเรากลับกันเถอะ
ไม่อ่ะ
มาอาบตั้งนานแล้วอ่ะเดี๋ยวจะเป็นหวัด แล้วก็นี่มันกำลังจะเย็นอยู่แล้วด้วย
อืม ป้ากลัวฉันหนีใช่ไหม เสือมืดเขาคงจะดุมากนะจ๊ะป้าถึงได้กลัวเขาถึงขนาดนี้
ก็เขาอย่างนั้นละจ้ะ พอเวลาเขาโมโหมันก็เป็นเป็นอย่างนี้ละจ้ะ
ป้าไม่ต้องกลัวหรอกจ้ะ ถ้าฉันคิดจะหนี ฉันไม่ทำให้ป้าเดือดร้อนหรอก